สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พบกับผมอัชรอฟนั่นเอง สำหรับวันนี้ Buddyfight ก็ได้ออกชุดใหม่มาอีกแล้วนะก็คือชุด S B T ศูนย์หก นั่นเองนะ แล้วก็มาเป็นสองกล่องเหมือนเดิมก็จะมีขีดหนึ่งกับขีดสองนั่นเอง บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสองกล่องนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วย Legend World นะ คือ Legend World มาเยอะมากบอกเลยชุดนี้ ก็คือหลักๆก็จะมีสายของเอ่อสามบัดดี้เนาะที่ตอนแรกเนี่ยเป็นสองบัดดี้แล้วก็มีตัวใหม่มาอย่างตัวของเอ่อ Voltec Ra เนาะทำให้กลายเป็นสามบัดดี้แล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายใหม่เนาะเป็นสาย Messiah Arm เป็นสายที่เอาไว้แบบ anti หรือแก้ทางมังกรโดยเฉพาะ และอีกสายหนึ่งก็คือเอามาเสริมกาเวลนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พวกพูดของเก่าๆอะไรอย่างงี้เนาะที่รีของมาใหม่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของ Legend World เนาะแล้วก็มีกาก้าสายใหม่ด้วยนะ ก็คือสาย G Boost View นั่นเองอ่าบอกเลยว่าคนเล่นกาก้าเนี่ยต้องเสียเยอะมากเลยในช่วงนี้ เพราะว่ามันออกมาแทบทุกชุดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เนาะแล้วก็จะมีของเสริมของสายอื่นๆ ยิบย่อยไปอีกหน่อยนะอ้อลืมพูดไปเลยมีสายใหม่ของ Danger World ด้วยนะ ก็คือสายเอ่อผักนั่นเองอ่าเรียกง่ายๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก นี่นะ ขีดหนึ่งกันก่อนเลย อ่า อ่าส่วน สองใบนี้เอาออกไปก่อนเลยสุ่มหลังกล่องมาลุ้นว่าได้อะไร โอเคบล็อกที่หนึ่งมาเริ่มที่ตัวหน้ากล่องกันเลย ใบแรกก็จะเป็น Evolution Thunder Gablitz Dragon นะ อ่าก็คือก็เป็นตัวหน้ากล่องเนี่ยไซส์สามแบบนี้เลยเหมือนเหมือนกล่องก่อนๆเลยนะ รู้สึกว่าของสายของพวกกาก้าเนี่ย พวกจีบูเนี่ยเขาจะให้แบบตัวไซส์สามของสายแบบเบดวิลคราฟมาให้หน้ากล่องตลอดเลยนะ อ่านี่ก็จะประมาณนี้ skill ก็สามารถ stop แล้วก็อ่านได้เลยนะ แสงฟ้าระบำมืด Dancing Razor อันนี้ก็จะเป็นของกองกองพลมังกรโลหิตนะ อ่า เผ่ามังกรเทพเนาะ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นสู่ทูรุมกาดราก้อน ดีโอกาดราหยุดเวลาได้ไหมเนี่ยตัวนี้ <laughs> ทีสกาดราเอ่อร่างของ G Boot นะ ขนาด <laughs> ร่างของ G Evo เขามาใช้เพิร์ดเดินคิวเลย อันนี้มาเป็นร่างของ G Boot ซะละ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นรูเอกาดรา อ่ามังกรมิติก็มานะ เสียดายผมขายไปแล้ว <laughs> มังกรมิติโอดิโอเด็กเซส เจ้าชายมารดาวตก เทนดัส กาโพเซลลาริเด ลาริ ลาริเด เออ ชื่อแบบอ่านยากสักนิดนึง มังกรเทพผู้ลืมตาตื่น การาคูน อ๋อ แรคคูน น่ารักดี คลื่นกระแทกดาบวิบัติ อ่า เป็นใบจากไมเทิร์นเนาะที่ออกมาแล้ว ก็คือไมเทิร์นเขาออกล่วงหน้านั่นเองตอนแรก ความเกลียดชังนิรันดร์ของมังกรมิติเนาะ เป็นการ์ดเซต อ่า เป็นเวทเซตที่ลงติดตั้งเพื่อใช้ฟาร์มนั่นเอง ดราก้อนกลิฟ อุ้ย นี่มัน อ่า ผนังนครวัดปะเนี่ย <laughs> กาอีแกรนส์ อ่า ก็กาก้าแบบ โอ้โห เป็นตัวอะไร ไวเวิร์ดปะ กาอีชิว ยกเลิกการโจมตีถ้ามีจีบูได้ฮิล แล้วก็ยิงคู่แข่งสอง life โอ้โห จิตเหล็กโลหิตมังกร อินไวรอน ดาดานเทอริทอรี่ เดี๋ยวชื่อคุ้นๆไหมทุกคน <laughs> กาอีแดชเชอร์ ดาบแสงมังกรเทพกาไนท์ไนฟ์ สรุปจะเป็นดาบหรือมีดเนี่ย <laughs> ก็ ก็คือ knife มันเป็นว่ามีดไม่ใช่เหรอ ดาบแสงเฉยเลย คมดาบปีกแสงมังกรเทพกาไวเวิร์นซอส อ่า แล้วก็ให้ flag มาด้วยนะ อ่า ก็ ก็คือมัน มันของเยอะด้วยแหละ เขาก็เลยต้องให้ flag มานะ เพื่อแบบ เออ อาจจะเล่นได้เลยอะไรอย่างงี้ อ่า นี่ก็จะเป็น Danger World นะ Danger World ก็มียังกี้ผักอะไรอย่างงี้มาเนาะ หลักๆ แล้วก็จะมีไทแรนด์ด้วยนะ เป็นของเก่าที่ตัวใหม่อ่ะ ตัวใหม่ของสายเก่านั่นเอง อ่ะ มาเริ่มกันเลย อสูรไฟฟ้าไร้เทียมทาน ซูกากะไกอา เป็น เป็นใบตัดมือที่เก่งมากเลย อาวุธยุทธการ ไดเจรัสวีแกนเคอรี่ อ่า นี่แหละผักเนาะ เป็นตัวหลักเลย น่ารักมาก แต่ skill ไม่น่ารักนะ ใต้ฝุ่นอันธการ ไทแรนเซอร์เบรัส นี่ นี่แหละ ไทแรนใบใหม่ อ่า ใครที่เก็บไว้อยู่ ไม่รู้จะมีใครเก็บไหมนะ ก็เอาไปเสริมได้นะ โหดขึ้นเยอะเลย พันจ่าฟักทอง <laughs> น่ารักมากเลย พันเอกพริกหยวก <laughs> นี่นี่ ร้อยโทมะเขือยาว เป็นทหารเนาะ เออ ตีมผักทหารอะไรอย่างงี้ ผู้หมู่มันฝรั่ง โอ้ มันฝรั่งก็มี มะเขือเทศก็มานะ พันโทมะเขือเทศ หัวหน้าแครอท กัปตันแอสปารากัส ผลอาวุโสปาปริก้า พันตรีหอมใหญ่ โอ้โห น้ำตาไหลเองด้วยนะ โอ้โห อย่างปั่นเลย เอออร่อย อร่อยเกินไปแล้ว <laughs> โอ้โห ชื่อการ์ดอย่างชอบ เออเป็นใบจั่วหรือเปล่า ใช่ใช่ เป็นใบฟาร์มเนาะ ทำลาย ทำลายผักเพื่อ ฮิลสองจั่วสอง อ่า ส่งตรงจากฟาร์ม ถึงฤดูแล้วหน้านี้ผักจะสดกรอบที่สุด <laughs> สายตาอันน่าสะพรึงกลัว อ่า เป็นใบ promo ที่ อ่า ก็มีมาให้แล้วนะในชุดนี้ อันนี้อะไรเนี่ย หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่นเพิ่มแรงดัน อันซิเรียวคุ เป็น item เนาะ เป็นหม้อนั่นเอง ขวานหอกเขี้ยวอัคคี คิจินกำราบมาร อ่า เป็นของ item ของไทแรนนั่นเอง โหดมากเลยสีคริเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ตายเนาะของยังกี้นั่นเอง จ่ายสี่ gauge เนาะ แต่ว่ายังกี้เนี่ย gauge เยอะอยู่แล้วเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย รายการนี้ได้เมื่อมี monster God ยังกี้อยู่เนาะ จ่ายสี่ gauge ยิงสาม heal สาม แล้วก็คู่แข่งทิ้งมือสองแล้วเราจั่วสองนะ ผมว่าคุ้มมากเลย สี่ gauge เนี่ยคือถือว่าคุ้มแล้ว เพราะว่ายังกี้มัน gauge เยอะมากอยู่แล้วเท่าที่เล่นมา อ่าไม้ตายของสายผักเนาะ เอาไปกินปืนใหญ่พิฆาตพวกไม่กินผัก <laughs> ชอบชื่อมากเลยมันปั่นมากเลย รายได้เมื่อคู่แข่งมีห้า life ต่ำกว่า แล้วก็มีผักไซส์สามอยู่บนสนามเนาะ จ่ายสอง gauge ยิงคู่แข่งหนึ่ง life ตามจำนวนผักที่ชื่อแตกต่างกันในช่อง drop เรา อ่า น่ารักมาก อ่า Danger World ก็ให้ flag มาเหมือนกัน อันนี้อ่ามาแล้วก็จะเป็นกาแกนทัวร์ slash ไวเวิร์นนึกว่าเขาลืมให้กาก้ามาแล้วนะ อยู่หลังกล่องตรงนี้นี่เอง อ่า ก็เป็นกาก้านั่นเอง ร่าง G Boost View อ่า ก็เป็น G Boost ที่เน้น heal แล้วก็ยิง life นะ ผมชอบในบรรดา G Boost เนี่ย ผมชอบสายนี้ที่สุดแล้ว สีเขียวด้วยนะกาก้าเรา Revenge ก็เป็น Dual Card เอาไว้ใช้ได้ทั้งกับ Triple Buddy ตอนนี้ต้องเรียกว่า Triple Buddy แล้วนะ ทั้งใช้ได้ทั้ง Triple Buddy กับกาก้านั่นเอง Sweet Happy Time อ่าก็เป็นของสามัญใบใหม่นั่นเอง เป็น generic สามัญนั่นเองจนจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ defense ลบหนึ่งหมื่นเอาไว้ละลายพวกยืนหนานั่นเอง เพราะว่าบาง deck เพราะว่าบางทีเราเจอ deck ยืนหนาเนี่ยเราก็แทบสู้ไม่ได้อะกับบาง deck เนาะ ก็ใบนี้ช่วยได้ อีก skill หนึ่ง monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูก rest จากความสามารถคู่แข่งได้ โอ้โหโซดีแอกร้องไห้แล้วนะ <laughs> จนจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกใบได้ จริงๆ ผมว่าไอ้ไอ้มัสมานถูกใบนี่ บาง deck แทบเล่นไม่ออกเลยนะ เพราะว่าบาง deck เขาเน้นใบไง แต่ว่าภาคชินส่วนใหญ่มีกันใบกันหมดแล้ว แล้วก็มี generic มาให้อีกก็ร้องไห้กันไปตามๆกัน นี่แหละแผนเด็ด อ่า ก็เป็นของเก่ารีมาใหม่นั่นเองในชุดนี้ Armor Knight ดูกาเอ เอ่อ ก็เป็น ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย น้องเสือดำคนนี้เป็นของแดนนรกไหม แล้วก็เป็นเผ่า Armor Knight ด้วยนะ อ่า การรักษาที่ต้องเสียใจภายหลัง อันนี้เป็นของเสริม Tyrant นั่นเอง จ่ายหนึ่ง gauge ขุด Tyrant ขึ้นมือเนาะ ได้ heal หนึ่ง ถ้าใน turn นี้พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายได้ heal สาม อ่า ก็คือ Tyrant เนี่ย บางการ์ดบางใบจะใช้พลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะแบบนี้ก็เอามาช่วย heal ได้นั่นเอง Tyrant Cerberus อ่า ก็ ก็เป็นนี่นะ Cerberus ตัวใหม่ ทำไม skill มันดูสั้นๆจัง อ๋อ เป็นใบ search item นั่นเอง แม่ Tyrant Healer นี่ไง เมื่อสนามถ้าใส่ item อยู่ heal หนึ่ง ถ้ามี Tyrant ใบอื่นในสนามจั่วหนึ่ง ห้า เป็นใบฟาร์มนั่นเอง หมาป่าโหยเดินลมปราณ ก็ heal สอง ถ้าคู่แข่งมี life มากกว่าเราสี่หรือมากกว่า heal หก โอ้โห เป็น heal เป็น heal เอ่อแปดเลยนะ ผนึกสี่ทิศคลั่ง อ่า เป็นใบป้องกันนั่นเอง เอ๊ะ monster ไม่ตาย อันนี้เหมือนเป็นของเก่าที่รีมาให้นะ เพื่อให้แบบสามารถจัดเล่นได้เลยดีมากๆเลยนะ เพราะว่ารหัสมันเป็น ดี บี ที เนาะ อ่า ก็เป็น Cerberus Violence Gazer ใบสุดท้ายก็รีมาจากภาค X เนาะ สุดยอดแรงกดดัน ถือว่าให้มาดีมากเลยนะ ใจดีมากเลยไทย Buddyfight รอบนี้ สุดยอดมากเลย ก็หมดไปแล้วกับกล่องแรกเนาะ ที่กล่องที่สองกันต่อเลย หน้ากล่องก็จะเป็นกาเวลร่างใหม่เนาะ เดี๋ยวเอาหลังกล่องออกไปก่อน สองใบนี้เนาะ โอเค จับดูแล้วมันฟอย มา อัครเทวดาผู้เที่ยงธรรม กาเวล อ่า กาเวลร่างนี้เนี่ย ก็มี skill ก็คือเมื่อเริ่มต้น Final Phase อ่า ถ้าเรา turn นี้เราเจ็บห้าหรือมากกว่า เราได้ heal ห้า ยิง life คู่แข่งห้า แล้วก็เอาไม้ตายทับสวรรค์ขึ้นมือ เอามา Zero Turn Kill ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ตาม key หลักของ deck นี้ กุนซือใหญ่แห่งค่ำคืนก่อนเผด็จศึก ฮาวกาดาการูดา โอ้โห ชื่อยาวมากเลย ก็ของสายสาม buddy นั่นเอง Projection Shell Sea Good อ่า นี่แหละเป็นของของสายใหม่เนาะ Messiah Arm นี่ ทหารชาวสวรรค์ซากิเอล Projection Shell Siegfried นี่เท่มากเลยสายนี้ผมผมอาจจะจัดก็ได้นะ อาจจะนะ <laughs> Projection Shell Sara Etaona ไซส์หนึ่ง Projection Shell Cadmus Projection Shell Georg โอ้โห แต่ละใบเท่มากเลยนะ อ่า อันนี้ตัวใหม่ของสายสามบัดดี้นั่นเอง เทพอัศนีแห่งตำนานโวเทกรา ใบนี้น่าจะเป็นใบของกล่อง ที ดี ก็คือก็คือสามบัดดี้เนี่ย มันจะมี มันจะมีตัวจากกล่อง ที ดี กับ บี ที ใช่ไหม ซึ่งในชุดนี้เขาจะให้เทพรามาสองแบบ ก็คือเทพราที่ไว้เล่นกับสามบัดดี้ในกล่อง ที ดี กับเทพราที่ไว้เล่นกับกล่อง บี ที นั่นเอง ซึ่งร่างนี้คิดว่าเป็นของ ที ดี เพราะจำได้ว่าของ บี ที เนี่ยมันจะไม่ได้หันตรงแบบนี้ ทหารชาวสวรรค์เอลซ่า อ่า สวยมากเลย art ใบนี้ มังกรเรืองระบำใต้จันทรามากิลกิส นี่ Projection Shell Beowulf นักสู้ผู้แบกขวานขวานยักษ์โฮฟ อ่านี่แหละ เทพอัศนีโวลเทกรา อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละ ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ เอาไว้เล่นกับสามบัดดี้ในกล่อง บี ที นั่นเอง ความสามารถโหดมากเลย ผมชอบมาก พ่อคาโลไฟยูม เออรู้เลยว่าใครเป็นลูกค้าประจำ <laughs> แสงรางณริมน้ำ คา คาคาเดะ ซุกฟิล อาฮารามาส ประตูแห่งโชคชะตาที่ถูกเปิด นี่ก็นี่ก็เป็นหน้าตาของคนใช้คนเล่นสายเอ่อเมสไซยาอาร์มเนาะ ก็แล้วก็เป็นผู้ชายนะ <laughs> นี่ การเตรียมใจที่จะปกป้อง ชัยชนะอยู่ในกำมือ คาฟาราบาบะ ไว้รีเควส โอ้โห ออสวิรากาศใบสุดยอดแบบใบเก่ารีมาให้ใหม่แล้วนะ ที่ตอนทัพสวรรค์มาแรกๆเนี่ย คนหาใบนี้กันเยอะเลย ที่เขาหาเป็นเวทคิริเนาะ อ่า ใบนั้นแหละ ก็รีมาให้แล้วในชุดนี้ Dragones Pressure อิปทานอิสทิช สิเนหาจากแดนสรวง ชานมาม ทัลลาบูลูซี ชื่อแบบออกในอ่านยากแบบนี้ก็ก็คือสายสามบัดดี้นั่นเอง การชี้นำทางครั้งใหญ่ คิฟุ คมดาบแห่งความมุ่งมั่น โอ้โห ชอบ art ใบนี้มากเลย อ่า ก็จะเป็นไอต่อมาก็เป็นไอเทมของสายเมสไซยาอาร์มเนาะ เมสไซยาอาร์มซิกเบลด เนี่ย เท่มากเลยแต่ละใบ สัตราวีรชน แกรม ดาบแห่งมิซาฮะ อันนี้ของสามบัดดี้ ธนูแห่งด็อกกิ อันนี้ก็ของสามบัดดี้นะ อันนี้ไอเทมไฮไลท์เลย Messiah Arm Seek Saber มีคอร์สคือ Object Objection Shell Siegfried และสัตราวิชนเบามุ้งอย่างละหนึ่งใบ ในสนามเข้า soul และจ่ายสอง gauge เมื่อมันโจมตีเนาะ ยกใบความสามารถมังกรหรือมังกรในคุณลักษณะคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ลากลง drop อ่า อีก skill หนึ่งเคาน์เตอร์เมื่อการ์ดที่มีคุณลักษณะ dragon หรือมังกรทำการโจมตีใส่พลังชีวิตเรา โดยไม่ใช้ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้น โอ้โห บังคับลิงก์มานะ คุ้นๆหรือเปล่าทุกคน <laughs> สัตราวิรชนเบามุ้งอ่าเบามุ้งก็จะเป็นใบนี้ สารานุกรมปีศาจยูนิเดออน ก็เป็นของใหม่สายภูตนั่นเองนะ อ่า นี่มีรูปเขาดอนด้วย สายภูตหรือวีเดอร์ซาฮานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไม้ตายเนาะศาสตร์ลับพิฆาตมังกรแรกหน้าเฟลมอ่าไม้ตายของสายเอ่อสายล่ามังกรนั่นเองเออเขาเรียกง่ายๆกันแบบนี้ Revenge อ่าก็บอกไปแล้วเนาะ Sweet Happy Time นี่แหละแผนเด็ด แล้วก็ให้ Flag Legend World นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายภูตเนาะก็คือวีเดอร์ซาฮาที่ดีมานั่นเอง ปักษายักษ์ Thunderbird Folklore of Vider Saha ภูตแห่งดินโนม ซิลฟ์งานเลี้ยงของเหล่าภูตซาคิวบัตผู้มีดวงตาสีแดง ผู้นำมาซึ่งสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิซิลฟ์ นายนิรยาบาลผู้พิทักษ์สมบัติ ซอนดาดักฮา การกวนประสาทของเหล่าโทรล ยูนิคอร์นผู้ภักดี มาคิโอเนสอลิซาเบธอุ้ย สวยสวย หุ่นโครงกระดูกสเคลแคนดี้ ผู้หยอกล้อกับสายลมซิลฟ์อ่ะก็หมดไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เข้ามาช่วงสุ่มหลังกล่องนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรเนาะซึ่งหลังกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดหกแบบนะเดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูแบบ buddy rare กันก่อนเลย buddy rare ก็จะมีนี่กาแกนทัวร์ slash ไวเวิร์นนี่พื้นหลังสีเขียวแบบโอ้โหฟอยล์แบบชัดเจนเนาะฟอยล์รอบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็เป็นของสาม buddy เนาะเป็นโวลเทครานั่นเอง นี่เป็นสีทองโอ้โหสวยทั้งสองแบบเลยกล่องนี้ผมชอบ บี อาร์ ของกล่องนี้มากเลย สีคือสีคือถูกใจผมมากเลย ส่วนแบบ เอส พี เนี่ยก็จะมีนี่เทพอัศนีโวลเทคราอ่าเป็นเทพราแบบ เอส พี โอ้โห สวยมาก กาแกนทัว slash ไวเวิร์น นี่เป็นกาก้าเนาะ กล่องนี้ผมว่าสวยหมดเลยอะ อัครเทวดาผู้เที่ยงธรรมกาเวล อัครเทวดานะ เอ่อ ก็นี่ สวยมากเลย สวยสุดๆ Projection Cell Siegfried อ่า มี Siegfried ด้วย โห สวย อ่า ผมอาจจะจัดสายไหนสักสายหนึ่งใน Legend World มาให้ดูนะ อาจจะนะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าผมได้อะไร ที่ผมอยากได้เนี่ย จะมี อ่าใบนี้ใบเดียวที่ผมอยากได้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย อันนี้เป็นใบคอนแทคเนาะ อ่า ตามคาด อ่า เดี๋ยวมาที่ฝั่งขวากันก่อน หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ก็ได้มาเป็นเทพราเนาะ โอ้โห อ่ะ ใบ ใบนี้ ใบนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้มาเป็นกาแกนทัวร์ slash เวเวิร์น อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้ เอส พี มาทั้งสองแบบนะ ก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เออ แต่ผิดหวังอ่ะ อยากได้ซิกฟรีดมากกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการรีวิวกล่อง S B T ศูนย์หก นั่นเอง กล่องนี้เป็นกล่อง เอ่อ เป็น booster ที่ผมน่าจะชอบที่สุดในภาคชินแล้วนะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม <laughs> แต่ว่าก็คือผมชอบมากๆเลยทั้งสองกล่องนี้ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน้าๆได้นะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ